วีรกรรมสุดปั่นของนักพากย์อนิเมะยาจิมะอากิโกะผู้ให้เสียงพากย์ชินจังขณะที่กำลังทะเลาะกับสามีดันเผลอทำเสียงชินจังใส่จนกลายเป็นโมเมนต์ตลกแทนซะงั้นคล้ายกับคุณมิซึตาวาซาบิผู้ให้เสียงพากย์โดเรมอนเคยปวดท้องตอนจะคลอดลูกแต่เผลอทำเสียงโดเรมอนว่าจะคลอดแล้วจนทำให้ทั้งหมอและพยาบาลต้องกลั้นขำกันสุดชีวิตหรืออย่างคุณชิโมโนะฮิโร่ผู้ให้เสียงพากย์เซนิสึชอบกินไก่คาราเกะเอามากๆถึงขนาดสามารถทายร้านถูกได้โดยการชิมเพียงแค่คำเดียวแต่สิ่งที่ไม่ต้องทายเลยก็คือขนมโปโกโรคันช็อกช็อกโกบอลที่มาแบบเยิ้มๆฉ่ำๆไม่ต้องทายก็รู้ว่าอร่อยแน่ๆแถมแค่คำเดียวก็คงจะไม่พอ หาซื้อได้ที่เซเว่นไกลบ้านอย่าลืมไปโดนกันนะแล้วมาปิดจบกันด้วยคุณอิเคดาชูโออิจิผู้ให้เสียงพากย์ตำนานอย่างชาเคยเจอกับผู้หญิงแปลกหน้าที่เล่าว่าแฟนหนุ่มเพิ่งจะทิ้งเธอไปเขาจึงโทรไปต่อว่าผู้ชายคนนั้นเฉยเลยแถมพอถูกถามว่าแกเป็นใครก็ดันตอบกลับไปอีกว่าข้าคือชาอาสนาเบิลยังไงล่ะสมกับเป็นสีแดงแรงสามเท่า